ทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ ถ้าคุณกล้าที่จะยอมรับและเผชิญหน้าด้วยสติปัญญาที่คุณมีทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ครั้งก่อนเราก็พบถึง 3 แนวทางในการที่จะช่วยเหลือฝนในการแก้ไขปัญหาสภาพคล่องรายเดือนจากติดลบเดือนละประมาณ 7,000 บาท กลับขึ้นมามีเงินเก็บประมาณเดือนละ 8,000 ถึง 12,000 บาทนะคะ ก็ทั้ง 3 วิธีนั้นก็คือไม่มีวิธีไหนที่ผิดถูกนะคะ เอาเป็นว่าแต่ละวิธีนั้นก็เลือกกันได้ตามที่เหมาะสมกับตัวท่านนะคะ แล้วก็อาจจะมีวิธีที่เยอะแยะมากกว่านี้ อันนี้ก็แล้วแต่ฝนก็เพียงแค่ให้เป็นไอเดีย วันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของ ถ้ามันเลยเถิดถึงขั้นต้องไปเจรจาในชั้นศาลล่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลนั้น ไม่เป็นที่ปรารถนาของใคร แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ การไปขึ้นศาลก็คือเป็นเรื่องของการไปพบปะพูดคุยกันระหว่างเจ้าหนี้ลูกหนี้แล้วก็คนที่เป็นศาลก็คือผู้พิพากษาหรือว่าอาจจะมีผู้ประนอมนะคะ ปัจจุบันก็มีผู้ประนอมเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยหาข้อตกลงกันเพื่อที่จะหาทางออกให้กับเจ้าหนี้และลูกหนี้ ซึ่งมันก็เป็นบรรยากาศของการพูดคุยเจรจาปกติไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลนั้น สิ่งที่เจ้าหนี้สามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องกับลูกหนี้เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ได้เป็นขั้นเป็นตอนตามกฎหมายดังนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ 1 ก็คือโทรศัพท์ทวงหนี้ก็เป็นสเต็ปนะคะ ก็คือแนะนำตัวว่าเป็นผู้รับมอบอำนาจของเจ้าหนี้รายไหน โทรมาหาชื่อใครที่เป็นลูกหนี้แล้วก็แจ้ง ในเรื่องของปัจจุบันค้างอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งการโทรทวงหนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดจนถึงประมาณ 3 เดือนหรือ 90 วันนะคะ แล้วก็มาตรการที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของหนังสือทวงหนี้ ซึ่งหนังสือทวงหนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะคะ ระดับแรกที่เป็นการออกหนังสือจากฝ่ายสินเชื่อที่ไม่ได้ออกจากฝ่ายกฎหมายนะคะ ก็เป็นเรื่องของการทวงถามที่มาควบคู่กับการ โทร ทวงหนี้นะคะ แต่ว่าในขั้นตอนที่2เนี่ยฝนหมายถึงจดหมายหนังสือที่ทวงจากสำนักงานทนายความนะคะ ซึ่งไม่ใช่การทวงหนี้จากฝ่ายสินเชื่อปกตินะคะ การทวงหนี้เป็นหนังสือจากฝ่ายกฎหมายก็จะเกิดขึ้นประมาณช่วง หลังจาก 3 เดือนก็คือประมาณเป็น NPL ไปแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากทวงหนี้เสร็จแล้วก็ถ้าอย่างเร็วก็ประมาณสักไม่เกิน 2 เดือนนับตั้งแต่วันที่เราได้รับจดหมาย ก็จะมีการฟ้องนะคะขั้นตอนที่ 3 ก็คือฟ้องแพ่ง นะคะ การฟ้องก็ยื่นคำฟ้องไปที่ศาลนับตั้งแต่วันยื่นคำฟ้องก็จะใช้เวลาสักประมาณเดือน 2 เดือน ก็จะถึงวันนัดนะคะ 3 เมื่อฟ้องแพ่งเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะตกลงกันได้แล้วศาลมีคำพิพากษาแล้วลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา มาตรการที่ 4 ก็คือเรื่องของการบังคับคดีนะคะยึดทรัพย์บังคับคดีตามคำพิพากษา ถ้ามีหลักประกันก็ยึดหลักประกันก่อน หลังจากขายหลักประกันแล้วไม่พอชำระหนี้ก็ยึดอายัดทรัพย์สินอื่น แต่ถ้ากรณีไม่มีหลักประกัน เช่น พวกสินเชื่อบัตรเครดิตบัตรเงินสดก็สามารถที่จะยึดหรืออายัดทรัพย์สินได้เลยนะคะ มาตรการที่ 5 คือฟ้องคดีล้มละลายนะคะ ซึ่งการที่เจ้าหนี้จะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีล้มละลายได้นั้น ถ้าเป็นบุคคลธรรมดามีหนี้ตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ถ้าเป็นนิติบุคคลก็มีหนี้ตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไป แต่ถ้า เรามีหลักประกัน เช่นสมมุติว่าฝนผิดนัดชำระหนี้บ้าน มูลค่านับตั้งแต่ผิดนัดจนกระทั่งวันที่เจ้าหนี้เข้ามาฟ้องล้มละลายเนี่ยสมมติว่า 2 ล้านบาทเนี่ยสามารถฟ้องได้นะคะ เงื่อนไขแรกก็คือเป็นหนี้เกิดตั้งแต่ 1 ล้านบาท แต่คราวนี้ต้องดูด้วยว่ามูลค่าหลักประกันคือบ้านนั้นน่ะ มีราคาประเมินเท่าไหร่ อย่างเช่นเมื่อกี้ก็คือถ้าฝนเป็นหนี้จนถึงวันฟ้องล้ม 2 ล้าน แต่ถ้ามูลค่าบ้านที่ประเมินออกมาแล้วเนี่ย สัก 900,000 อย่างนี้เจ้าหนี้ฟ้องได้ เพราะว่าหนี้ลบด้วยหลักประกันมันเกิน 1 ล้านบาท เพราะฝนเป็นบุคคลธรรมดา แต่ถ้าหนี้ 2 ล้านเมื่อกี้ถ้าประเมินออกมาแล้ว หลักประกันมีมูลค่า1 ล้าน 5 แสน เจ้าหนี้ยังไม่สามารถที่จะฟ้องฝนเป็นคดีล้มละลายได้ เพราะว่า เมื่อเอาหนี้ลบกับหลักประกันแล้ว ฝนยังมีภาระหนี้ ต่ำกว่า 1 ล้านบาทนะคะ มาตรการสุดท้ายก็คือในเรื่องของการดำเนินคดีอาญากับลูกหนี้ในข้อหาเรื่องของโกงเจ้าหนี้ โกงเจ้าหนี้ก็อย่างเช่นสมมุติว่า ในระหว่างที่เป็นหนี้อยู่แล้วรู้ว่าเฮ้ยตัวเองไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้แล้วเกรงว่าเจ้าหนี้จะมาคอยยึดอายัดทรัพย์สินอะไรพวกนี้ของตัวเอง ดังนั้นหัวใสโดยแบบไม่มีความรู้นะคะก็คือฉลาดแกมโกงนั่นเองก็คือโอนย้ายทรัพย์สินของตัวเองไป เป็นชื่อบุคคลอื่นเพื่อให้พ้นจากการบังคับคดีของเจ้าหนี้ อันนี้เจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอาญาในข้อหาโกงเจ้าหนี้ได้ นี่ก็เป็นความรู้นะคะว่าถ้าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้แล้ว ลูกหนี้จะเจออะไรบ้างในแต่ละขั้นตอน ซึ่งในวันหลังฝนก็จะมาลงในรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะทำได้แค่ไหนเพียงใดค่ะ ขอบคุณค่ะ